กกต.สู้คดียังไงจึงแพ้ผมยังยังงง ยังงง ถ้าฟ้องในฐานะที่เป็นองค์กรองค์กรนั้นรับผิดชอบก็ในสุดเวลาแพ้คดีก็ก็ใช้เงินหลวงเวลาแพ้คดีก็ก็ใช้เงินหลวง
แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่รู้เราเรารับมาด้วยความบริสุทธิ์ใจเราจะไปแก้ต่างอย่างนี้ได้ไหม
ก็ ก็ ก็ไปแก้ตัวเอาอย่างเงี้ย
คนทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นรองเท้าอย่างกุชชี่อย่างอะไรเงี้ยซึ่งคนทั่วไปก็จะรู้ว่าแบรนด์เนมมันก็น่าจะแพงอย่างนี้เหมือนว่าเจ้าตัวจะรู้มาก่อนไหมคะว่าราคามันจะแพงมากกว่า สามพัน
ก็เป็นไปได้ อย่างน้อยโดยสามัญสำนึกมันก็ควรจะเข้าใจได้
กกตชดใช้ค่าเสียหายให้กับคุณสุรพลนะฮะที่ให้ใบส้มใบแรกอะฮะมูลค่าหกสิบกว่าล้านนี้ฮะคนจะจ่ายต้องเป็นใครอะครับ
ผมเข้าใจว่าเวลาฟ้องเขาไม่ได้ฟ้องเป็นตัวบุคคลเขาฟ้องในฐานะที่เป็นองค์กรถ้าฟ้องในฐานะที่เป็นองค์กรองค์กรนั้นรับผิดชอบ
ต้องเป็นตัวกกตไหมฮะหรือเป็นองค์กร
ขณะนี้ผมยังไม่ได้ยินว่าเป็นเรื่องที่จะแสดงว่าเจ้าตัวทำไปแต่ละคนเนี่ยทำไปโดยในนามของส่วนตัวเหมือนกับฟ้องนายกฟ้องรัฐมนตรีฟ้องผู้ว่าราชการจังหวัดฟ้องกระทรวงก็ในสุดเวลาแพ้คดีก็ก็ใช้เงินหลวง
แต่ถ้าเกิดกกตมั่นใจว่าการวินิจฉัยมีหลักฐาน
อ่าแน่นอนคดีมันยังไม่ถึงที่สุดกกต.ก็อุทธรณ์ต่อไปได้ ก็ไม่มีความเห็นกกต.สู้คดียังไงจึงแพ้ผมยังยังงงเหมือนกัน เพราะว่าเขาจะต้องคิดก่อนที่เขาจะมีคำสั่งอย่างนั้นเข้าใจว่าเขาเชื่อหลักฐานที่เขามี แล้วก็คุณสุรพลก็ไปงับเอาหลักฐานอื่นที่เหนือกว่าขึ้นมา สุดท้ายถ้าแพ้คดีใช้เงินใครวักออกไปเนี่ยกกต.แต่ละคนที่ออกคำสั่งให้ใบเหลืองไปนั้นไม่ได้สั่งไปโดย เถยยจิตหรือเจตนา ร้ายเป็นส่วนตัวเพราะงั้นก็ทำในฐานะหน้าที่ราชการ เหมือนกับตำรวจเนี่ยตำรวจไปทำผิดทำอะไรต่ออะไรเข้าเนี่ย แล้วเราฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักงานตำรวจแห่งชาติแพ้คดีสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ฟ้องตำรวจคนนั้นไม่ได้นะต้องฟ้องสำนักงานตำรวจรถตำรวจทางหลวงไล่ตามจับผู้ร้ายแล้วก็ไปชนรถพลเมืองดีเข้า เขาไม่ให้ฟ้องตำรวจคนนั้นตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ของรัฐให้ฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วพอแพ้สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ควักเงินสำนักงานจ่ายซึ่งปีปีหนึ่งรัฐก็ควักงบประมาณจ่ายเพื่อการอย่างนี้มาก
เรียนถามเรื่องกรณีข้าราชการการเมืองนะฮะรับสิ่งของต่างๆเนี่ยมันกำหนดไว้ใช่ไหมครับอาจารย์ว่าห้ามเกิน สามพัน บาท
ใช่ฮะใช่
ทีนี้มันมีกรณีคุณจุลีพรไปรับรองเท้าไว้แล้วมีการตีมูลค่าว่ามันเกิน สามพัน บาทนะฮะอาจารย์อย่างนี้มันมีความผิดไหมฮะอาจารย์
ก็ตรวจสอบดำเนินคดีกันดำเนินมันมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคดีนะแต่ว่าปปชเนี่ยเป็นคนมาออกไอ้สามพันเนี่ยเป็นตัวเลขที่ปปชกำหนดขึ้นตามกฎหมายปปชเนี่ยก็ไม่ให้รับ สิ่งของที่มีมูลค่าเกินกว่าที่ปปชกำหนดซึ่งปปชก็กำหนด สามพัน ซึ่งก็เคยมีการถามกปชว่า สามพัน กำหนดไว้นานแล้วเป็นสิบปีมาแล้วบัดนี้ค่าของเงินเปลี่ยนแปลงไปจะกำหนดให้สูงขึ้นไหมก็ปปชบอกไม่หรอก สามพัน กำลังดีนะก็ก็ยังเป็นยืนยันอยู่ตรงตรง สามพัน บาท
ถ้ารับมาแล้วแต่เราไม่รู้มูลค่าของแล้วรู้ว่ามันเกินเอาไปคืนได้ไหมคะ
ได้ได้ได้
มันมีกรอบระยะเวลาไหมคะว่าต้องคืนภายในกี่
ไม่ไม่มีอ่ะไม่มี
ก็คือคืนที่ไปคืนเจ้าของหรือว่าต้องเอาไปคืนหน่วยงานสมมติว่าเราอยู่สำนักนายกก็ไปคืนนายกจริง
เอ่อ สองสองแห่งหนึ่งคืนกับเจ้าของคือไม่รับถ้าอย่างนั้นแปลว่าเจ้าไม่รับเหมือนอย่างที่ท่านอภิสิทธิ์ท่านรับแหวนแล้วท่านก็คืนเลย
ค่ะ
กับอีกกรณีหนึ่งก็คือว่า ส่งมอบให้แก่หน่วยงานเก็บรักษาไว้
หน่วยงาน เห็นคุณนิพิษออกมาพูดเรื่องนี้บอกว่ามันมีระยะเวลาว่าให้คืนได้ภายในกี่วันกี่วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มอบให้แก่หน่วยงานนี่มีระยะเวลา
อืมแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่รู้เราเรารับมาด้วยความบริสุทธิ์ใจแต่เราจะไปชี้แจงว่าเราไม่รู้มูลค่าได้ไหมคะอาจารย์เราจะไปแก้ต่างอย่างนี้ได้ไหม
เราไม่รู้มูลค่า ก็ ก็ ก็ไปแก้ตัวเอาอย่างนั้น
อันนี้มาดูเหมือนมีผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าครับอาจารย์
ไม่ทราบผมผมไม่
เขาจึงเอาของมาให้แล้วเป็นของแบรนด์เนมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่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 รู้ไม่ไม่แน่ไม่รู้เรื่องฮะเรื่องนี้
อ่าคนทั่วไปเนี่ยถ้าเป็นรองเท้าอย่างกุชชี่อย่างอะไรเงี้ยมันก็จะมีมูลค่าคือซึ่งคนทั่วไปก็จะรู้ว่าแบรนด์เนมมันก็น่าจะแพงอย่างนี้เหมือนว่าเจ้าตัวจะรู้มาก่อนไหมคะว่าราคามันอาจจะแพงมากกว่าสามพัน
ก็เป็นไปได้ อย่างน้อยโดยสามัญสำนึกมันก็ควรจะเข้าใจได้
แนวทางที่ดีที่ข้าราชการที่ที่โดนแบบนี้ควรจะทำยังไงครับอาจารย์
ก็ส่งคืนให้แก่หน่วยงานที่ตนสังกัดให้ให้หน่วยงานนั้นเก็บเอาไป ยกให้หลวงอ่ะว่างั้นเถอะ
จะถือว่ายังไม่มีความผิดใช่ไหมครับ
อ่า
ก็คืออาจารย์บอกว่ามันมีกรอบเวลาที่จะต้องคืน
ก็เอาไปแก้ตัวก็แล้วกันมาทำไมจึงไม่สามารถคืนได้ภายในกำหนดเวลา
คืนหน่วยงาน
ไม่ใช่ว่าเคร่งครัดเป๊ะตามนั้นคือตามหลักได้รับเสร็จรู้ราคาก็ต้องคืนไปแล้วล่ะทันทีอ่ะวันเดียวไม่ต้องข้ามวันอ่ะ ครับ
ค่ะอาจารย์
นายกทำอะไรได้บ้างครับอาจารย์ในฐานะคนที่แต่งตั้งคุณจุรีพรขึ้นมาเป็นข้าราชการการเมืองนะฮะ
นายกทำอะไรได้บ้าง ก็ หลายทางเหมือนกันนะฮะคือคือเรื่องมันยังไม่ได้ขึ้นมาถึงนายกมีท่านจะไปรู้ได้ไงว่าหนึ่งเขามีการให้กันที่ไหนเขามอบกันที่ไหนราคามันเท่าไหร่อะไรยังไง ใครที่พบเห็นรู้เรื่องก็ร้องกับปปช
แล้วการถ้าอ้างบอกไม่รู้ราคาเนี่ยฟังขึ้นไหมฮะ
แล้วปปชก็จะแจ้งมาทางผู้บังคับบัญชา
การจะไปอ้างว่าไม่รู้ราคาสิ
ก็เป็นเป็นเหตุอันหนึ่งที่จะอ้างได้แล้วค่อยดูกันว่าสมเหตุสมผลไหม เหมือนอย่างที่คุณบอกแหมรองเท้ากุชชี่ยี่ห้อขนาดนี้ยังไงมันก็คงจะไม่ใช่
อืม
สามพัน บาท
อืม ครับ